สวัสดีครับ พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรี ก็ได้มีโอกาส เปลี่ยนการ ถ่ายคลิปมาเป็นพระหลวงปู่ทวดดูบ้างครับ เพราะว่า ถ่ายแต่พระสมเด็จมาก็หลายคลิปแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศมาชมหลวงปู่ทวดกันบ้างครับ คลิปนี้ คลิปต่อไปก็ข้างหน้าก็คงจะเป็นสับกันไปฮะ กลัวเพื่อนๆและน้องๆที่ชมคลิปของ ลุงลพบุรีเดี๋ยวจะเซ็ง เลยเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่แล้วมา2คลิปนะที่ผมถ่ายไปต้องขอโทษ เพื่อนๆและน้องๆและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ผมก็ลบไปแล้วแหละ มันเป็นคลิปนี่นะคลิปหลวงปู่ทวด เนื้อโลหะนี่นะหลังตะลีดเนี่ย ที่ผมเข้าใจผิดไปว่ามันเป็น หลวงปู่ทวดพิมพ์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีสร้างนะฮะไม่ใช่นะครับขอแก้ข่าวหรือว่า ผมก็ได้ลบคลิปนั้นไปแล้ว แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิป พระผงหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะ เป็นเนื้อแดงกวนอูกับเนื้อสีขาวนะ ที่ทำคลิปคู่กับคลิปนี่นะคลิปไอ้หลังเตารีดเนี่ย ผมก็ลบไปแล้วเหมือนกันนะมันเป็นคลิปคู่กัน ก็ผิดเหมือนกันนะต้องขอโทษท่านด้วยผู้รู้หรือว่าเพื่อนๆที่ชมและน้องๆทุกท่าน ถือว่าผิดเป็นครูก็แล้วกันนะเพราะว่าความผิดพลาดบางทีมันก็เกิดได้โดยที่ว่าเราไม่ได้เจตนา เพราะเราไม่ได้ค้นข้อมูลมากมายฮะผม ส่วนมากผมก็จะเอาความเป็นจริงขององค์พระมาถ่ายให้ดูเลย ถ้ามันอยู่คู่กับสมเด็จผมก็นึกว่าสมเด็จสร้างฮะก็ต้องเข้าใจแบบนั้น แต่เมื่อเราไปเห็นคลิปแล้วได้เรียนรู้แล้วเราก็เห็นว่ามันผิดเนี่ยเราก็เลย ต้องมาแก้ไขคลิปให้เพื่อนๆและน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันใหม่ ผมก็ได้ลบคลิปนั้นไปแล้วก็ต้องขออภัยท่าน ผู้ชมและเพื่อนๆน้องๆทุกท่านด้วย โอเคฮะเดี๋ยวเรามาชมคลิปนี้ต่อกันนะเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อโลหะนะ ปี 05 พระเจ้าวรวงศ์ เฉลิม พงษ์นะเฉลิมพงษ์เป็นผู้สร้างนะ นี่ปี 05 เป็นพระเนื้อหล่อนะ ของวัดช้างให้ ที่เขาเล่นหากันตอนนี้ก็หลักล้านนะ ก็เลยเอานำเอามาถ่ายให้ท่านได้ชมกันว่า เนื้อมันเป็นยังไงตอนนี้ปี 05 สร้างมา กี่ปีแล้วมัน ยุบย่นขนาดไหนยังไงฮะก็นี่ถือว่าเป็นพิมพ์ A นะฮะพิมพ์ A หลังตาลีดพิมพ์ A นะ โอเคฮะดูด้านข้างครับเนี่ยผมพยายามจะไม่ทำคลิปยาวนะตอนนี้ จะทำสั้นๆให้ได้ใจความและให้ท่านได้ชมได้ความรู้กันเนื้อๆไปเลย ไอ้ประเภท คุยตาม สคริปต์หรือตามอะไรเยอะๆไม่เอานะตอนนี้เราให้ดูเห็นกันจะๆเนี่ยแบบนี้ว่าใช่ไม่ใช่นะ ใช่ก็ชมกันต่อไปฮะถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐาน ของเพื่อนๆและน้องๆและท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้มาชมคลิปของผมเนี่ย แล้วเมื่อท่านไปเสาะหาหรือแสวงหาก็จะได้ จำฮะจำว่านี่นะเราเคยเห็น คลิปของลุงลพบุรี ที่เรามองว่ามันแท้ก็โอเค จำไปเป็น ครู เพื่อ เราอยากเสาะแสวงหาหรืออยากได้ต่อไปนะเราก็ต้องหาต่อไป มันเป็นเรื่องปกติไม่มีใครได้มาตั้งแต่แรก ผมนี่ถือว่าโชคดีหน่อยฮะ ที่ได้ ประเภทว่าอะไรเขาเรียกว่า มรดกตกทอดก็แค่นั้นเอง แต่อย่ารู้เลยว่ามายังไงนะไม่เอาผมไม่อยากนั่นเดี๋ยวจะกลายเป็นอะไร story อย่างที่เขาบอกว่าสร้าง story เพื่อโปรโมทวัตถุของตัวเองอะไรพวกนั้น ผมไม่เอา เราให้ดูกันเลยว่า ถ้าท่านมองว่าแท้ก็โอเคชม เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็เอาไปเป็น วิชาความรู้ติดตัวท่านไปเพื่อไปแสวงหาข้างหน้าหรือว่า อยากจะเช่าอยากจะได้อะไรทั้งหลายนะก็เป็นบรรทัดฐานหรือพื้นฐานความรู้ของท่านเอง ผมไม่สามารถที่จะไป ถ่ายทอดความรู้หรือว่าไปเอาความรู้ป้อนให้ท่านประเภทว่า ท่านต้องรู้ตามผมนะไม่ใช่ผมก็ไม่มีความรู้อะไร ก็เนี่ยเอาแต่แค่ของแท้ก็ผมว่าแท้นะคือแท้ก็เอามาดูแล้วก็ ดูแล้วมันดูคลิปเขามั่งอะไรพวกนี้มันก็โอเคมันก็ตรงก็เราก็เลยมาถ่ายให้ดูกันก็แค่นั้นเอง ผมจะไม่ทำคลิปยาวนะสั้นๆให้ท่านได้ชมได้ดูกันแล้วก็มันจะได้ นั่นนะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ จะได้เป็นแนวทางแสวงหา และดูเป็นข้อมูล แท้จริงจริงแท้เป็นอย่างไรอันนี้เนี่ย เป็นพระรอนะครับนี่เป็นช่ออยู่ตูดตรงนี้เห็นไหมรอยตัดช่างสมัยนู้นเขาใช้ตะไบเนี่ยตัดช่อตรงนี้แล้วก็ถูตัดตรงนี้ด้วยเห็นไหม พระนี้พระไม่ได้ใช้เลยนะพระเก็บ เพิ่งมาโผล่ที่มือผมแค่นั้นเองนะบอกตรงๆพระเก็บของ ทางบ้านเขาเก็บไว้แค่นั้นนะจบไม่มีอะไร แล้วก็มาถ่ายทำให้ท่านดู ว่าแท้ก็ดูกันไปถ้าไม่แท้ก็ กดทิ้งไปแค่นั้นนะอย่าไปดู มันไม่ใช่ที่จะเป็นแนวทางของเราใช่ไหม ผมก็พูดได้ว่าพระหล่อมันก็จะมีตะปุ่มตะป่ำฮะไม่ค่อยเรียบเนื้ออาจจะตึงฮะส่วนที่ตึงก็ตึงมากส่วนที่ว่าย่นก็ย่นนะเห็นไหม ยุบยับย่นเห็นไหม นี่คือลักษณะพระหล่อนะจะสมบูรณ์ตึงเป๊ะเหมือนกับพระปั๊มนี่ไม่ได้ แต่จุดไหนที่ตึงก็มันจะตึงฮะดูให้ดี เห็นไหมเส้น ไอ้ริ้วจีวรอะไรทั้งหลายเนี่ยหน้าพงหน้าผากเห็นไหมใบหน้าท่านเห็นไหมอันนี้มันตึงเห็นไหมแขนเขินตึง เห็นไหมบัวเม็ดบัวเนี่ยบัวคว่ำบัวหงายตึงนี่ขาตึง แต่ส่วนย่นคือขอบเห็นไหมย่นก็เรื่องปกติฮะแบบนี้เท หล่อความร้อน เนี่ย ผิวไฟฮะคาบเบ้าเห็นไหมติดตามซอกตามมุม จะเขียวจะแดงจะส้มจะเหลืองก็ว่ากันไปอันนั้นลักษณะคาบเบ้านะ โอเคนะ ตรงนี้ถือว่า ดูครบเดี๋ยวเราไปดูกล้องใหญ่คุณหน่อยนะต่อให้ท่านดูกัน มันจะได้เห็นกันชัดๆนี่ฮะคือเข้ากล้องใหญ่ขนาด 1000x นะ ผลออกมาปี 05 เนื้อโลหะนะ ของวัดช้างให้เห็นนะ อันนี้คือลักษณะพระเก่าแล้วได้อายุนะผมก็พูดตามเนื้อพระนะ ผมไม่ได้บอกว่าพระของผมแท้นะ ให้ท่านดูแล้ว วินิจฉัยว่าเองฮะ ผู้ดูต้องเรียนรู้เองแล้วตอนนี้ ผมถือว่าผมถ่ายทอดให้ท่านดูแล้วก็ทำคลิปให้ท่านดูเฉยๆท่านว่าแท้ก็คือแท้ท่านว่าไม่แท้ก็คือไม่แท้ก็แค่นั้นแหละ สำหรับผม ก็มีหน้าที่ ถ่ายให้ท่านดูถือว่าเป็นสื่อกลางให้ท่านได้ชมได้ดูกัน แท้ไม่แท้ไปวิจัยเอาเองฮะผมไม่พูด บอกไม่ได้ แล้วก็ถือว่าเราทำตามความเป็นจริงแค่นั้นเอง ท่าน อยากรู้ความจริงท่านก็ต้องหัดเรียนรู้ฮะใช่ไหม ผมก็แค่ เอาที่มีมาออกมาเปิดให้ดู ท่านก็ดูแล้วก็นั่นนะคือ ท่านว่าใช่ก็คือครูแต่ท่านบอกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครู ไม่ใช่ครูก็อย่าไปดูกดหนีซะกดทิ้งแต่ท่านเห็นว่าใช่นะเป็นครูได้อะไรต่างๆ อยากให้เพื่อนอยากให้อะไรดูไว้เป็นบรรทัดฐานหรือเป็นอะไร ก็เอาฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่นั้นเองง่ายๆผมไม่มีอะไร ลุงลพบุรี เห็นไหม ความจริงก็คือความจริงแค่นั้นแหละไม่จริงก็คือไม่จริงเห็นไหม เนี่ยริ้วจีวรมันจะชนกันตรงนี้ที่ตามตำราเขาบอก นะอันนี้แถวนี้เขาบอกว่าไหลจงไหลจุดแต่อันนี้มันเป็นพิมพ์หล่อนะคงไม่ใช่ ตาม ตำราพระเนื้อว่าน97นะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คงจะได้เจอ97นะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ท่านดูหมดแล้วได้เรียนรู้กันไป เห็นไหมอันนี้โอเคนะสำหรับนี้ปี05วัดช้างให้ มาถ่ายท่านได้ชมกัน เต็มๆของแท้เป็นยังไงหรือของไม่แท้เป็นยังไงจะได้รู้กันไปเลย เห็นไหมถ้าท่านมองว่าแท้ก็ ถือว่าเป็นครูของท่านนะครับเนี่ยองค์นี้ แต่ถ้าท่านมองว่าไม่แท้ก็อย่าไปสนใจมันนะกดทิ้งไปเลย นะไม่ต้องไปยึดตามดูแค่เป็นประสบการณ์ ทุกอย่างมีประสบการณ์มี สองด้านนะเหรียญบาทก็สองด้าน เห็นไหมอันนี้คือมุมด้านนี้ ที่ผมบอกว่าเป็นพิมพ์ A ก็คือเนี่ยลักษณะนี่ฮะผ้าชายจีวรนะมันจะลงมาแบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือพิมพ์ A นะผ้าชายจีวรมันจะลงมาแบบนี้เห็นไหม ลงมาแบบนี้ ถ้าว่า พิมพ์ B มันจะผ้าชายจีวรจะมาแบบนี้มาแล้วก็เข้าไปซอกรักแร้ตรงนี้ เห็นไหมถ้าพิมพ์ A นี่มันจะยาวขึ้นไปแบบนี้เลยขึ้นไปข้างบนนู่น เห็นไหมอันนี้คือลักษณะพิมพ์ A มันจะตัดเฉียงมาแบบนี้ นั่นคือนี่หนึ่งจุด ที่ให้ดูว่านี่คือพิมพ์ A โอเคนะ อันนี้ให้ดูด้านหน้าต่อไปเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ไม่ทำคลิปยาวทำสั้นๆ ตอนนี้ ได้ใจความสั้นๆ เอาความจริงมาให้ดูกัน โอเคนะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยนึง เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายไม่ครบ เห็นไหมนี่คือด้านหลังพระ หลังเตอรีดปี 05 วัดช้างให้ โอเค เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงโอเคครับ เห็นไหมฮะ นี่รอยแทงตะไบ แล้วก็รอย อะไรเขาเรียกว่า เคลือบอะไรเคลือบดำๆเนี่ย ลงอะไร เห็นไหมนี่คือลักษณะพระหล่อนะเห็นไหมมันไม่ได้เต็มไม่ได้อะไร ก็แทงแต่งกันไปให้มันเรียบร้อยให้ดูดี เนี่ยรอยช่างแต่ก่อนเขาใช้บุ้งหรือใช้ตะไบนะกิน ส่วนแตกส่วนเกินอะไรต่างๆ แล้วก็แต่งขอบแต่งข้างให้เข้าที่เข้าทาง แล้วก็ดูออกมาสวยงาม อันนี้รอยเทมันไม่เรียบฮะ พระ เท เห็นนะมันไม่เรียบ อันนี้ฐานล่าง โอเคนะนี่ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวมาดู ด้านหน้าด้านหลังโอเค ถือว่าหมดแล้ว ผมก็ทำคลิปแค่นี้สั้น ๆ ให้ดูกัน ดูให้มันชัดๆ แล้วก็ได้ใจความ เป็นเยีย เขาเรียกเป็นความรู้วิทยาทานแก่ผู้ที่ไม่รู้ และผู้ที่รู้หรือว่าได้ดูคลิปจะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อน ดูต่อเพื่อได้เรียนรู้ผู้ที่แสวงหาจะได้ เป็นข้อมูลต่างๆ ให้กับตัวเองและให้เพื่อนๆ ให้ผู้ที่อยากจะรู้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ทวดเนื้อโลหะปี 05 เท่านี้นะครับสวัสดีครับ